อ่าถ้าถือไมค์ต้องร้องเพลงค่ะ
อ่า ก็แบบว่าสุขภาพแข็งแรงนะหาเงินให้เมียใช้เยอะๆ
ใช่
ใช้คำอวยพรหลายๆคนก็แซวอะค่ะ
<laughs> ก็จะได้สุขภาพแข็งแรงก็จะได้มีแรงทำเขาเป็นคนชอบทำงาน เราก็รู้ว่าเขาชอบทำงานก็เลยให้ทำงานเยอะๆเยอะๆสงกรานต์หรือว่าวันเกิดใครหรือว่าวันพ่อวันแม่ค่ะก็จะ ก็จะพยายามเก็บให้ครบค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็ยินดีมากๆนะคะก็ปกติก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ทำงานแบบนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามค่ะ ที่ให้เกียรติ ชมกับน้องเกลค่ะ
ปกติชมเป็นนางนางสงกรานต์บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยค่ะ
ตั้งแต่เข้าวงการมา
ก็จริงๆ ปกติถ้าเป็นงานอะไรที่เป็นลักษณะใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยค่ะจะจะน้อยมาก เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็ ก็ ทราบมาว่าไอคอนสยามในเวลาเขาทำนางสงกรานต์เขาทำถึงตลอดนะคะ แล้วก็ ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะว่า เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็เป็นระดับอาจารย์เนาะมาทำให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เครื่องประดับก็สะพรึงประเมินประเมินประเมินมูลค่าไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่ามูลค่าร้อยยี่สิบห้าล้านใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นของส่วนตัวนะคะของของทางคุณโจ๊กอะค่ะ ซึ่งก็เป็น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 นักสะสม ซึ่งก็ ก็พอจะทราบมาว่าก็เป็นเป็นเหมือนของเจ้านายเป็นอะไรเงี้ยมาก่อนเงี้ยค่ะ
ตอนใส่เป็นไงบ้างเหมือนแบบ หลายๆคนรู้สึกว่าเป็นนางพญามันรู้สึกอย่างนั้นเลยไหมนางพญาประทับร่าง
<laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นเกียรติมากกว่าค่ะ เป็นเกียรติมากกว่า เพราะว่าก็ ก็น่าจะเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นของบุคคลสำคัญของนะเจ้านงเจ้านายมาก่อนนี้ค่ะ
วันนี้พิเศษก็คือมีน้องเกลมาร่วมด้วยเป็นไงคะวันนี้น้องเกลสงกรานต์น้อย นางสงกรานต์
น้องสนุกไหมคะ วันนี้น้องสนุกไหมคะ นะ
อ๋อ
โอเคค่ะ น้องสนุกได้ขึ้นเสลี่ยงใช่ไหมคะ สนุก
กลัวไหมตอนขึ้นเสลี่ยง
ก็ไม่ไม่ได้กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าก็ก็ไว้ใจไว้ใจ ทีมงานทุกๆคนค่ะ
ไม่ร้องไห้
ก็แค่บอกเขาว่าเดี๋ยวขึ้นกับแม่ บอกมาแค่ขึ้นกับแม่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จับอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆตัวชมตื่นเต้นไหมแบบพอเขายกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเมื่อกี้เราเราซ้อมกันข้างบนก่อนแล้วรอบหนึ่งก็ให้ให้ให้ทราบจังหวะกันค่ะ
เกียวก็เสิร์ฟโบกไม้โบกมือยกมือไหว้
โบกไม้โบกมือยกมือไหว้
เป็นนางสงกรานต์ที่แบบว่าอ่อนช้อยงดงาม
เซิ งเซิง ค่ะ
เออ
น้องคะ ฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่ยังไงลูก เออเออ
น้องได้ยินเสียงเพลงข้างนอกไหม เออ ได้ยินไหม อ่าโอเค
และพี่ลิงล่ะ
พี่ลิงไปไหนล่ะ ติดใจพี่ลิง ติดใจพี่ลิง อ่าถ้าถือไมค์ต้องร้องเพลงค่ะ
ว่าไหนนะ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 จะกานานะ เป็นคน วัน
อ่ะเหน็บด้วยเหน็บด้วยเออ
อ่าคุณแม่คุณแม่เหน็บให้มา
เก่ง เออ แต่เหมือนวันนี้ energy ของน้องก็คือไม่ drop เลย
เรียกว่าเพิ่งเพิ่งจะมาตอนหลังดีกว่าค่ะ ก็ให้นอนมาให้นอนมาเต็มที่ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมาพีคสุดๆตอนตอนเจอพี่ลิงใช่ไหมคะ ตอนจะเลิกอยู่แล้วแล้วพี่ลิงพี่ลิงขึ้นเวทีมาใช่ไหมคะ น้องเต้นกับพี่ลิงใช่ไหมคะ
เพราะว่าเต้นใหญ่เลยบนเวที สนุกไหมคะบนเวที ชอบไหมลูก
และพี่ยิงอยู่ไหน
พี่ลิงอยู่ไหนใช่ไหมแม่ว่าพี่ลิงน่าจะไปถอดชุดแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ลิงน่าจะร้อน ถ้าพี่เขาถอดชุดน้องจำพี่เขาได้ไหมคะ
วันนี้ก็เป็นวันดีที่รดรดน้ำดำหัว เมื่อเช้า
ค่ะ
การบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อยากไปเที่ยวเขาแจก
จริง จะไปซื้อรองเท้าแตะเดี๋ยวคุณแม่พาไปค่ะ
อยากไปเจอแล้วอ่ะ
จริงๆถ่ายกันตั้งแต่ถ่ายไว้เมื่อวานค่ะ
จ้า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 
ก็เป็นก็ทำเป็นประจำอาจจะตรงวันบ้างไม่ตรงวันบ้างแล้วแต่ค่ะค่ะ
เพราะว่าเห็นคุณแม่อวยพรคุณพ่อหลายๆคนก็แอบแซว ว่าแบบว่าสุขภาพแข็งแรงนะหาเงินให้เมียใช้เยอะๆคุณแม่ก็ใช้คำอวยพรหลายๆคนก็แซวอะค่ะ
ใช่ <laughs> ก็จะได้สุขภาพแข็งแรงก็จะได้มีแรงทำเขาเป็นคนชอบทำงาน อ่าเขาเป็นคนชอบทำงานค่ะ เราก็รู้ว่าเขาชอบทำงานก็เลยให้ทำงานเยอะๆเยอะ
ปีใหม่ไทยแบบเรามารดน้ำอะไรกัน
ๆก็ทุกปีค่ะ ค่ะ ทุกปีก็ สงกรานต์หรือว่าวันเกิดใครหรือว่าวันพ่อวันแม่ค่ะก็จะ ก็จะพยายามเก็บให้ครบค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งเราปลูกฝังด้วยหรือเปล่าคะเรื่องประเพณีเรื่องวัฒนธรรมไทย
จริงๆอ่ะ ชมมาไม่เท่าไหร่ แต่ป้าเจี๊ยบอะเขาชอบเขาชอบเตรียมอะไรไว้ให้อ่าบางทีเราก็มีหลงลืมบ้างแต่ว่าเขาอ่ะจะไม่เคยลืมเขาก็เขาก็จะเตรียมอย่างบางทีวันเกิดสามีเราเราก็ลืมหมายถึงว่าลืมว่าเออต้องเตรียมมาลัยเตรียมนู่นเตรียมนี่วันพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะ pre-order ไว้ตลอดใช่ค่ะ อ่าร้านพังแล้วลูก
ทำงานละ เพราะว่า ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้ว
อ่า
นะ แล้วสงกรานต์ปีนี้บ้านเราไปไหนมาไหนคะแม่
เดี๋ยวไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ ไปพรุ่งนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นทริปที่วางมาแผนมานานยัง
ก็ไม่ได้นานมาก จริง ๆ ตอนแรกจะไปที่อื่นแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนอะไรกันทันหันนิดหน่อยอ่าค่ะ
พรุ่งนี้ไปกันหลายวันไหมคะ
ก็สัปดาห์หนึ่งค่ะ สัปดาห์หนึ่งรวมเดินทางใช่ใช่ ก็เด็กก็หยุดเด็กก็หยุดเรียนด้วย คุณน็อตก็หยุดงานด้วย
โดดไปเลย
แล้วอยู่บ้านนี่ยิงกันทั้งวันไหมแม่
เราซื้อตลอดปืนฉีดน้ำคือเข้าเซเว่นเข้าอะไรไม่ได้ต้องซื้อซื้อปืนฉีดน้ำตลอดใช่
แสดงว่าต่อให้ไม่สงกรานต์ แสดงว่าต่อให้ไม่สงกรานต์ก็เล่นที่บ้านหรือเปล่าคะ
ก็จะบิ้วเขาเป็นพิเศษแค่ช่วงสงกรานต์นะแต่ว่าบางทีพอเขาเห็นนะเขาก็จะอดไม่ได้ค่ะ
อวยพรปีใหม่ไทยสงกรานต์ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับแฟนๆชาวไทยทุกๆคนนะคะ ปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะ อย่างเต็มที่มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ ได้ชาร์จแบตกันเต็มๆหยุดยาวๆนะคะ ได้ชาร์จแบตกันเต็มๆก็ได้พักขอให้ได้พักผ่อนในแบบที่ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็สนุกสนานกันพอประมาณเนาะก็ใครที่ต้องขับรถ กลับภูมิลำเนาหรือว่า <laughs> ขับกลับมากรุงเทพก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นกลับมาทำงาน เริ่มต้นปีใหม่กันก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ